ครับ
แล้วท่านก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ท่านเหมือนเหมือนท่านน่ะยืนวันนั้นที่ฝันนะ
อืม
ท่านยืนชี้ไปตรงนั้น
อืม
ชี้ไปครับ
ตรงเขาจะไปสร้างเลย
สร้างใหม่
อืม
ครับ แล้วท่านก็ทำมือทำไปให้เราเห็นเลย
ครับ
ความฝันนะ ครับเป็นเป็นเลขเป็นเลขความฝัน
อืม
ครับ
พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะท่านผู้ชมก่อนที่จะทำพิธีนะครับผม แชร์แชร์กันกันรัวๆเลยนะครับผม
ผู้ปกเกล้าก่อนทำพิธี
ครับ
ครับท่านพิธีก็จะมา มาอย่างนี้เรื่อยๆอยู่แต่ว่า ขอท่านให้สุขภาพแข็งแรง ก่อน ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับไม่ได้เจอกันนาน
ครับ
นาน
เป็นเดือน
เดือนกว่าสองเดือน
ครับ
เดือนกว่าเดือนกว่าน่าจะสามงวด
ครับผม
ทุกคนทำติดภาระ งานเยอะ
ครับผม
ผมก็งานเยอะเหมือนกันแต่ก็มาหาปู่เรื่อยอยู่
อืม
ที่วันใดที่เราแบบไปนั่งสมาธิก็จะมาตรงนี้แหละ
ครับ
ธูปเทียนก็วางไว้ ในช่วงหลังคนจะมาเพราะมีร้านค้า
อืม
เป็นตลาดน้อยองค์ดำ
อืม
คนก็จะมาไหว้เรื่อย
อืม
ก็สอบถามจากคนที่ค้าขายว่ามามาเรื่อย
อืม
จนเทียนหมดธูปหมด
อืม
เอามาไหว้ปู่
แล้วก็มาขอเองลูกไปกรุงเทพ ลูกหลานไปกรุงเทพไปสอบ
ครับ
จะมาขอแล้วก็สมหวัง
อืม
ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นความโชคดีที่มีปู่ดำอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ
แล้ว เราไม่ได้เจอกันนานนะพ่อเนาะ
ครับ
หลังๆที่ผ่านมาเนี่ยปู่ได้เข้าฝันพ่ออยู่ไหมครับผม
ว่าท่านมายืนเข้า
อืม
มันมายืนมองเขาด้วย
ครับ
ท่านมายืนมอง
มายืนมองดู
อืม
ยืนมองดูตรงนี้แหละในความฝันนะ
อืม
ครับมายืนดูดูเรา
ครับ
แล้วท่านก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ท่านเหมือนเหมือนท่านน่ะยืนวันนั้นที่ฝันนะ
อืม
ท่านยืนชี้ไปตรงนั้น
อืม
ชี้ไปครับ
ตรงเขาจะไปสร้างเลย
สร้างใหม่
อืม
ครับ แล้วท่านก็ทำมือทำไปให้เราเห็นเลย
ครับ
ความฝันนะ ครับเป็นเป็นเลขเป็นเลขความฝัน
อืม
ครับ ในนั้นนะ ถ้าเป็นความฝัน ถ้า ที่ท่านมายืนยื่นแต่ไม่พูด อันนี้เป็นความฝันจริงๆไม่ได้โกหกแต่อะไรไม่คุยต่อหน้าท่านพูดผิดไม่ได้เคยปากเบี้ยวมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
อืม
พูดผิดอะไรก็ท่านจะเตือนเรา
ครับ
ต้องรักษาสัจจะพูดยิ่งอยู่ตรงนี้พูดผิดก็ไม่ได้
อืม
เคยเจอมากับตัว แม้แต่ตอนที่จะย้ายมากับบ่าวสักท่านเป็นฝนตกหนัก
ครับ
ย้ายไม่ได้ต้องเขาต้องมาแก้บนย้ายได้ ตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อเต็มที่เท่าไหร่ตอนหลังๆยิ่ง ปากบวม
ครับ
อืม
ครับปากบวมปากอะไรก็เลย พูดต้องมีสัจจะอยู่กับท่านต้อง สัจจะวาจาต้องจริง ครับแล้วท่านให้โชคเราครับ
ครับ
เวลาอาจจะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างมันอยู่ที่ดวงเราด้วยครับท่านให้มาบางทีดวงเราไฟฟ้าไม่ถึง ต้อง <laughs> รอข้ามงวดมาเมื่อหกสามผมก็ไม่ได้ขอเลขเลยแต่ก็ซื้อตามตามมาตามจนออก
อืม
ข้ามงวดมาสองงวดอะไร
ครับ
หกสาม แล้วก็มี เอฟ ซี มาจากที่ กรุงเทพพี่น้อย มาร่วมบุญ คือ ก็ตามที่เห็นนะคือจะ
ครับ
จะทำองค์ปู่ใหม่ที่ทำฐานต้องขอโทษ เอฟ ซี นิดหนึ่งที่ว่าเราจะย้ายเพราะว่าอาจจะทิวทัศน์อาจจะไม่สวยย้ายอยู่ตรงกลางก็
ครับผม ครับ
ขอบคุณพี่น้อยพัทรา จากกรุงเทพ ร่วมบุญ ค่าแมคโคร หนึ่งพัน บาท
อืม
ที่จะย้ายแล้วก็
ครับ
แม่หนุ่มที่อยู่ชลบุรีที่บนให้ลูกเข้าสอบติดและติด
อืม
ติดตามสมหวังบนไว้ ท่านบนเป็น เอฟ ซี นานแล้วแหละท่านก็บนไว้ก็ลูกสอบติด ปีที่แล้วลูกสาวติด ทีนี้ก็ ลูกชายติด
ครับ
ครับโอนมา สองพัน เป็นร่วมค่าถมดินที่จะสร้าง เพราะว่านัดช่างไว้ที่พึ่งบาสักเนาะ
ครับ
สิบหก เมษายนตอนนั้นที่ไม่ไม่ไม่ได้ย้ายนะมันจะมาสิบหก เมษายน ช่างก็จะเริ่มปั้นเป็นกายมนุษย์ก็จะให้ช่อง YouTube ไปถ่ายทำว่าการเริ่มสร้างที่ไหน
อืม
ครับ
ถ้าท่านจะร่วมบุญร่วมอะไรก็ติดต่อช่องบาสัก
ครับ
ที่ไม่ได้ในช่อง YouTube ที่ถ่ายวันนี้แหละครับถ้าจะร่วมบุญอันนี้สร้างจริง
ครับผม ครับ
ครับสร้างแน่นอนคือไม่มีการย้ายสร้างแบบ ถาวรเลยว่า ผมก็ไม่คิดว่าจากตัวนี้เป็นที่ที่นาบ้างเปล่าเป็นสระไม่มีอะไร แต่ที่ได้มาดู แบบมาดูดูที่แบบเปล่าแต่พอเราความศรัทธามาเรื่อยๆมีรถแห่มาสองครั้ง หนังมาห้าคืน ลิเกสองครั้ง
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็น เป็นบารมีของปู่แหละ
ครับ
ถ้าผม ผมคงไม่มีเงินไปจ้างเนาะ
ครับ
คือได้ปู่มาช่วยคือพอแล้วได้ก็ก็ทำตามที่พูดไว้พอแล้วได้พอแล้วได้
ครับ
เลยเกิดบารมี ครับมันอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธา ก็เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
แต่ก็เป็นความเชื่อของหลายๆคนเหมือนกันที่ท่านศรัทธามา ในความฝันฝันว่าท่านมายืนตรงนี้
อืม
พูดอะไรน้ำตาไหลเลย
ครับ
อืม
ครับ ท่านก็ชี้ไป แต่ถ้าชี้ที่ในความฝันน่ะ ถ้าตีเป็นเลขอ่ะ ผมว่าเก้าสองห้าแน่นอนแหละ
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
ครับถ้าตีเป็นเลข
อืม
ครับผม
ครับท่านตามที่ชี้มีนิ้วห้าห้าเนาะ
ครับผม
อ๋อ มีนิ้วห้า ปูก็เก้า
ใช่ ถ้าชี้อย่างนี้ ชี้ไปชี้ไปอย่างนี้
อ๋อ ครับ
ครับอันนี้ไม่ไม่ตั้งใจว่าจะตรงเลขสามแต่ว่าการที่ชี้ไปอย่างนี้ มันมันมันมีห้ามีสอง
อืม
แต่พระเลขปู่ผมชอบเก้าคือ สองห้าเก้าเก้าสองห้าถ้าเป็นในความฝันนะ
อืม
ครับเรามาทำวิธีว่าเลขผ่านร่าง จะได้เลขตัวไหนจะตรงกันหรือไม่มีเคลื่อนไหม
อืม
แต่เวลาเวลาผ่านร่างนั่งสมาธิคนหนึ่งถ้ามีลมพัด ไปหูอะไรสักอย่างเหมือนมันลมปึ๊บหนึ่งอ่ะ จะผ่านทันที แต่แกจะไม่รู้ตัวนี่เป็นมันนี่ไม่ได้โกหกนะ
อืม ครับผม
เวลาเข้ามามันจะ
ครับ
ครึบโดยไม่รู้ตัว
อืม
ถ้าจะออกก็เหมือนเหมือนเหมือนลมพัดผ่านลมเข้ามาปุ๊บ ถ้าจิตเรานิ่งเข้าปุ๊บจะอยู่นานนิดหนึ่ง
อืม
ถ้าเราเราดื้อดึง จะเจ็บทางร่างกาย
อืม
ที่ที่เคยผ่านมา
ครับ
ที่เคยเจ็บปวดทางร่างกายแล้วเวลาปู่ท่านเข้า ครับ
ช่วงนี้เราก็จะ ทำพิธีนะพ่อเนาะ
ทำพิธีขอ
ครับผม
เหมือนเป็นเป็นการขอขอพรท่าน
ขอแนวทางของงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน
ใช่ครับเป็นเลขไทยเท่านั้น
นะครับผมงวด ครับผม
ครับอันนี้ไม่ไม่ ไม่ได้ไปเพื่อนบ้าน
ครับผม
แต่ก็อยากให้ให้เข้าไทยตรงๆ
ครับผม
เผื่อท่านมีโชคมีลาภก็ได้ร่วมบุญ
ครับผม
ที่จะทำ ปู่องค์ดำกายมนุษย์อย่างสง่าเลย
เขาเรียกเป็นเลขสมาธิเนาะ
เป็นเลขสมาธิที่
ครับ
สมาธิผ่านร่าง
อืม
ครับ
เดี๋ยวหลังจากเราทำพิธีเสร็จจากทำธรรมะที่เสร็จได้ตัวเลขแล้วค่อย เขียนตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ดูทั้งเลขฝันด้วยเนาะ
ครับเลขฝัน
โอเค
เลขฝัน แต่ปู่ท่านชี้ชี้อย่างนี้
อืม
เลยมันยินน้ำตาซึมนิดนึง
ครับ
ผมร้องไห้ตามเลยในความฝันนะ
อืม
ชี้ชี้ไปอย่างนี้ แต่ผมว่าชี้ชี้นี้มันเป็นสอง
อืม
แต่นิ้วมันเป็นห้าสองห้า
ครับ
แต่ถ้าถ้าเลขเก้าก็คือ มันเป็นเลขมงคลนะถ้าฝันเห็นปู่ก็จะถ้าไม่เก้าก็เจ็ดเนี่ยผมชอบเอาเลขเก้าเลขเจ็ดไปใส่
ครับ
แต่ชี้จะใส่เลขอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า ชี้ไปอย่างนี้ชี้ไปที่ต้นคูณนะ
อืม
ครับชี้ไป
อืม
แล้วท่านก็หายไปเลย มันมันเป็นความฝันชั่ววูบเนาะ
ครับ
ฝันแล้วฝันชั่วแล้วก็หายไปเลย ครับอันนี้ฝันจริงโกหกไม่ได้เลย ที่อยู่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผมแบบนับถือมาแล้วผมก็ ผมมีเงินโปะมรดกเพราะท่านนะ
ครับ
อืม
ครับตอนนั้นที่ที่มีเงินโปะมรดแล้วได้ได้โชคใหญ่มา โชคใหญ่จริงๆนี่ไม่ได้โกหก แล้วได้หนังมาสองคืนด้วยแล้วก็ ลิเกมารำถวาย ครับก็ถือว่าได้ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาอ่ะ
อืม
ผมมีงวดรถอยู่ขอขอได้จริงนั้น ทำงานรับเหมาเนาะมันก็มีค่าใช้จ่าย ครับมันอาจจะไม่ทันแต่ว่ามาขออยู่เดินมาขอกลางคืนก็ได้ครับ ก็มาขอแบบนี้แหละ ผมมาทำพิธีอย่างนี้แหละไม่มี
ครับผม
ดอกไม้อะไรให้ท่าน ครับเดี๋ยวเรามาทำพิธีกัน
ครับผม
ครับ วันที่หนึ่งเมษายน
ครับเดี๋ยวเราติดตามทำพิธีกันนะครับ
ครับ
อาจจะใช้สมาธิด้วยทุกคนนะอาจจะเงียบไม่มีเสียงพากเสียงคุยก็อย่าว่ากันนะครับ
ขอกระดาษก่อน
เขียนมุมกล้องนะ
ครับยังไงขออนุญาตเตรียมมุมกล้องนิดนึงนะครับ
เขียนมุมกล้องนะ ได้เนาะ
ขอกระดาษแป๊บนึง
นี่
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวให้แม่บ้านเอามาแป๊บนึง
พี่เบียร์มาได้แล้วนี่บอก
ครับเดี๋ยวผมก็เคยขอตรงนี้แหละเดี๋ยวได้
สวัสดีเพื่อนเนาะ ผมเอาไปเลยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
สมุดไม่มีเลย
ทำพิธีนะครับผม
ไม่มีเลยสมุดวันนี้
นะครับ
เยอะ
แต่ห้ามเขียน โปรดใช้
กระดาษ เอ ซี มีบ่
นะครับผม
ไปขอเจ
สี่สิบหกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารับชม ก็ นะครับชมพร้อมๆกันเลย
แต่ถ้าผมมาขอคนเดียวอ่ะถ้านั่งสมาธิ เลขจะลอยผ่านหน้าแล้วจำจำเอา ที่ตอนนั้นผมได้ห้าหนึ่ง เลขลอยผ่านหน้านั่งสมาธิแล้วจำเอาเลย
ครับ